สวัสดีครับ ผมนายอัครเดชโนใหม่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าเลขที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิสรา รัชวรรณภา เลขที่แปด ชั้นม ห้าทับห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพร พันทวี เลขที่ สิบสอง ชั้นม ห้าทับห้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทินมณี พายเอม เลขที่ ยี่สิบ ม ห้าทับห้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์บุญเกิดเลขที่ยี่สิบสามชั้นม ห้าทับห้าครับ
ในแต่ละปีนั้น ปัญหาขยะนั้นนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญของโลกนี้ ซึ่งปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้นนั้น จะมีผลเกี่ยวเนื่องไปถึงปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาภาวะโลกร้อน ปัญหาน้ำเน่าเสีย หรือปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพเป็นต้น ซึ่งควรวางแผนเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งมีสาเหตุที่เกิดขึ้นดังนี้
สาเหตุของปัญหา หนึ่ง การไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้ง สอง การกำจัดขยะเน่าเสีย และขยะอันตรายไม่ถูกวิธี ส่งผลต่อสุขภาพและส่วนรวม สาม การทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง และสถานที่ต่างๆ สี่ การขาด การขาดวินัย
โดยสาเหตุเหล่านี้นั้นนำไปสู่ปัญหาขยะ
ต่อส่วนรวม
ซึ่งมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ซึ่งปริมาณขยะที่พบนั้นมีสองประเภทหลักๆ คือ ขยะมูลฝอยและขยะพลาสติก โดยขยะพลาสติกที่พบนั้น มีทั้งที่สามารถรีไซเคิลได้ เช่น ขวดน้ำ แก้วน้ำ และขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ เช่น ถุงพลาสติก ซองขนม ซึ่งเป็นขยะที่ย่อยยาก ซึ่งหากจะย่อยสลายให้ถูกวิธีจึงควรนำไปย่อยสลายในโรงย่อยสลาย แต่โรงย่อยสลายนั้นก็ไม่สามารถย่อยได้ในปริมาณมากๆ ทำให้เกิดปัญหาขยะที่กระจายในพื้นที่ต่างๆ ทั้งทางบก ทางน้ำ ทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสีย สัตว์น้ำตายเป็นจำนวนมาก และทำลายทัศนียภาพตามพื้นที่ต่างๆ ส่วนขยะมูลฝอยนั้นเป็นขยะที่เกิดจากเศษอาหารหรือพืชผักต่างๆ ซึ่งแม้จะย่อยสลายง่าย แต่เมื่ออยู่รวมกันมากๆ จะเกิดเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรีย ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ซึ่งในแต่ละปีจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น โดยขยะมูลฝอยที่พบนั้นจะพบในบริเวณแหล่งน้ำที่ผ่านการระบายออกมาจากครัวเรือนเป็นส่วนมาก
แนวทางการแก้ปัญหา หนึ่ง ช่วยกันวางแผนการจัดการกับขยะ สอง นำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้กลับมาใช้ใหม่ สาม ช่วยกันลดการใช้ขยะที่ย่อยยาก เช่น โฟม พลาสติก สี่ กำจัดขยะอันตรายอย่างถูกวิธี
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากขยะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นั้นยิ่งนับวันยิ่งจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราจึงควรหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ทางเราจึงได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา ครับ